โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น Enrichment Program of Science, Mathematics, Technology and Environment SMTE ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้หลักสูตรที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร อยู่ในเครือข่ายโรงเรียนชลราษฎรอำรุง เป็นโรงเรียนแม่ข่ายภาคตะวันออก เปิดรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษา 2567 เป็นปีแรก เน้นพัฒนานักเรียนในระดับมัธยมศึกษา ให้มีทักษะ ความรู้ และความเป็นเลิศในด้านวิชาการ ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเพิ่มประสบการณ์ในการทำวิจัยหรือโครงงาน ซึ่งจะได้นำทักษะ ทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้จากการทำโครงงาน ไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาที่สูงขึ้น จุดเด่นของหลักสูตร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ กระทรวงศึกษาธิการ ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ผ่านทางแม่ข่ายห้องเรียนพิเศษ SMTE มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพรอบด้าน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีการคิดอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างองค์ความรู้ สิ่งประดิษฐ์ หรือนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือเทคโนโลยี ผ่านกิจกรรมการทำโครงงานหรืองานวิจัย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อพัฒนาและสร้างเสริมประสบการณ์ของนักเรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามอุดมการณ์และเป้าหมาย กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมร่วมกับเครือข่ายห้องเรียนพิเศษ SMTE ค่ายวิชาการปีการศึกษาละ 1 ค่าย การศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี การนำเสนอผลงานทางวิชาการระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ กิจกรรมอื่น ๆ ตามที่โรงเรียนเครือข่ายกำหนด สิ่งอำนวยความสะดวกที่นักเรียนจะได้รับ คือ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ปรับอากาศ ห้องแหล่งเรียนรู้สำหรับการประชุม ศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ทำกิจกรรมกลุ่ม พร้อมด้วยคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์